สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องป้องปายทั่วทุกมุมโลกนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CM โอ๊ตเชียงใหม่ แกงโฮ๊ะสยามครับ EP ก่อนหน้านั้นนะครับ พอดีโอ๊ตถือมานะครับ โอ๊ตไม่ได้มีการตัดต่อ แต่ว่าใช้การ pause หรือว่าหยุด stop ไว้นะครับ แล้วพอดีไปกดปุ่มโดนนะครับ ก็เลยกลายเป็น EP ใหม่นะครับ EP นี้โอ๊ตจะรีวิวนะครับ โรงหนังแล้วกันนะครับ ก็ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับ จากตรงนี้ไปอีกประมาณ 100 เมตรนะครับ ก็จะถึงเซ็นทรัลนะครับ แอร์พอร์ตนะครับ แล้วก็โอ๊ตจะไปดูหนังนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามีโปรแกรมหนังเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็บรรยากาศของห้างสรรพสินค้าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไปกันเลยครับ ตรงไปด้านหน้านะครับ เลี้ยวขวามือนะครับ ซึ่งก็จะเจอกับสนามบินเชียงใหม่นะครับ แต่ว่าเราจะต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงประตูด้านหน้าของเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับ แล้วก็ไปจอดรถกันนะครับ จะสังเกตได้ว่ายังมีคำว่าโรบินสันติดอยู่นะครับ ตอนนี้โอ๊ตก็มาถึงด้านหน้าของเซ็นทรัลแอร์พอร์ตแล้วนะครับ ตรงไปก็จะเป็นสนามบินนะครับ ถ้าเป็นตอนกลางวันตอนนี้นะครับ ก็จะเห็นดอยสุเทพชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างของโอ๊ตตรงนี้นะครับ ก็เป็นทางยกระดับนะครับ ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มาตรงจุดนี้จะมีความรู้สึกว่าเป็นสังคมเมืองนะครับ แล้วก็รู้สึกมีความศิวิไลซ์เชียงใหม่นะครับ ด้านหน้าก็เป็นมีช้างนะครับ เป็นสัญลักษณ์ด้วยนะครับ การออกแบบและตกแต่งครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ ว้าว มีซุ้มประตูไฟด้วยนะครับ แล้วก็ตกแต่งสวยงามนะครับ จะสังเกตได้ว่ามีผู้คนนะครับ ในจุดรับรถตรงนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ คึกคักเลยทีเดียว แล้วที่จอดรถนะครับ โอ้โห เซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับ จะมีที่จอดรถกว้างมากนะครับ ที่นี่เคยจัดมหกรรมอาหารด้วยนะครับ แล้วก็จะมีห้างสรรพสินค้านะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น Go นะครับ Wholesale นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าใหม่นะครับ ส่วนมากจะเป็นฝรั่งนะครับ คนไทยก็อาจจะเข้าด้วยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นที่นิยมเท่ากับ Tesco Lotus นะครับ คล้ายๆกับตรงบรรยากาศ โอ๊ตเคยเข้าไปนะครับ บรรยากาศข้างในก็จะคล้ายๆกับแมคโครนะครับ ก็จะเป็นสินค้าที่คล้ายๆกับห้าง Tesco Lotus นะครับ ขายสินค้าแบบเยอะๆ เป็นแพ็คๆนะครับ เหมาะสำหรับธุรกิจนะครับ ที่เปิดร้านขายของ แล้วก็ธุรกิจใหญ่ๆนะครับ ก็ซื้อเหมาเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับเป็น บัตรนะครับ ตู้บริการน่าจะเสียนะคะปกติถ้าเป็นเซ็นทรัล เฟสติวัลนะครับ ที่สี่แยกซันเด็กตรงนั้นจะใช้เป็นกดปุ่มนะครับ แล้วก็จะได้เป็น บัตรนะครับเป็น ticket เป็นตั๋วสีขาวๆนะครับแล้วก็พอตอนออกเราก็คืนนะครับ วันนี้ก็ไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ ที่เซ็นทรัลกาดสวนแก้วสมัยก่อนนะครับซึ่งเซ็นทรัลกาดสวนแก้วเจ๊งไปแล้วปิดไปแล้วนะครับอันนั้นจ่าย5 บาทนะครับ จะเห็นได้ว่ารถ ที่จอดรถนะครับโรงจอดรถมอเตอร์ไซค์ค่อนข้างว่างมากๆเลยนะครับ แต่ก่อนนะครับบอกได้เลยนะครับเต็มนะครับรถมอเตอร์ไซค์เต็มแบบไม่มีที่จอดรถด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าด้วย generation ใหม่ๆเนาะ มันก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้น มากมายนะครับ แล้วก็ มีห้างเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วไม่ว่าจะห้างกาดสวนแก้ว ห้าง บางห้างนะครับที่ปิดตัวไปนะครับ ประชากรในจังหวัดเชียงใหม่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามีนักศึกษานะครับแล้วก็วัยทำงานที่มาจากต่างจังหวัดด้วยนะครับ ว้าวด้านหน้านี้เขามี มหกรรมเทศกาลอะไรเอ่ยลองไปชมนะครับ อะไรเอ่ย น่าจะมีเป็นประจำนะครับ นี่อะไรเอ่ย วันที่6 ถึง 9นะครับ มีนาคมจะมี การประกวดนะครับ สุนัขและก็แมวนั่นเองนะครับสัตว์เลี้ยงอันนี้มีลูกค้ามาติดต่อให้โอ๊ตนะคะเป็นเวอร์ชัน มีลูกค้าประจำของโอ๊ตนะครับมาติดต่อชุดคาวบอยให้กับน้องหมานะครับวันที่9นะครับอันนี้โอ๊ตก็ พรุ่งนี้นะครับแกจะมาชมมาดูชุดนะครับ ให้น้องหมาใส่นะครับ โอ๊ตเคยตัดชุดให้ แล้วได้รับรางวัลด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของ เป็นซุ้มอาหารนะครับ พี่ครับอันนี้มีกี่วันครับ อ๋อโอเคขอบคุณครับ <laughs> มีถึงวันพรุ่งนี้นะครับอุ้ยน้องลาบูบู น่ารักจัง น่ารักมากนะครับ ลาบูบูอุ้ยตัวใหญ่ มาก น่ารักนะครับ ตอนนี้เราเดินเข้าไปนะครับ ซึ่งนะครับร้านค้าร้านรวงต่างๆนะครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ที่นี่นะครับโอ๊ตกับแม่ชอบมาทานอาหารตรงที่เป็นกาด หรือว่าศูนย์อาหารนั่นเองนะครับ อ๋อมีการปิดปรับปรุงนะครับน่าจะรีโนเวทนะครับ แต่ก่อนเป็นรู้สึกว่าจะเป็นKFC นะครับ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้เรียกว่ากาดหลวง กาดหลวงก็คือเป็น food center นะครับ บรรยากาศก็จะมีอาหารนะครับ อ๋อเขาปรับปรุงด้านในแล้วตอนนี้ส่วนหนึ่งนะคะ แบ่งเป็นคาเฟ่อเมซอนนะคะ เป็นร้านกาแฟ นะครับ เดี๋ยวไว้เป็น EP หน้าแล้วกันนะครับ ในส่วนของศูนย์อาหารนะครับ เพราะว่า EP นี้โอตั้งใจไปรีวิวโรงหนังนะครับ อ๋อมีการปิดปรับปรุง มีการปิดปรับปรุงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลง นะครับ น่าจะรีโนเวทหรือว่าทำเสาขึ้นมาใหม่นะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ พอเสร็จแล้วต้องอลังการแน่ๆเลย ดูด้านบนสิครับ มีการสร้างเพดาน ฝ้าเพดานใหม่ ห้องน้ำสะอาดนะครับกำลังปรับปรุงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถขึ้นลิฟต์ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ชั้น 4 ชั้น 5 นะครับ แต่ว่าโอ๊ตอยากจะให้พี่ๆนะครับ ได้เห็นบรรยากาศนะครับ เราจะก่อนที่เราจะไป ถึงโรงหนังนะคะ บรรยากาศก็ นะครับ มีการปิดกั้นนะครับ น่าจะมีการปูพื้นกระเบื้องใหม่นะครับ แล้วก็น่าจะมีการแต่งเติมเสา ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ EP หน้าเราจะกลับมารีวิวใหม่นะครับ อาจจะไม่สามารถชมได้ทุกๆร้านนะครับ เพราะว่าห้างสรรพสินค้าก็คือห้างสรรพสินค้านะครับ ก็จะคล้ายๆกับนะครับ ทุกๆที่นะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ แต่ ร้านนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ การรีโนเวทการตกแต่งนะครับ decorate ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นห้างนี้จะไม่มีห้างสรรพสินค้าซาร่านะครับ ซาร่าแล้วก็สินค้าแบรนด์เนมนะครับ high-end เชียงใหม่ไม่มีสินค้า high-end top 10 นะครับ อาจจะไม่มีหลุยส์วิตตอง คริสเตียนดิออร์โดเชนแกบาน่า นะครับ ต่างๆเหล่านี้อาจจะไม่มีแบรนด์เหล่านี้นะครับ แต่กรุงเทพมีนะครับ ก็คือห้างดีโอสยามนะครับโอก็เคยเห็นมาแล้วนะครับ ตอนที่ห้างใหม่เปิดใหม่ๆโอก็ ไปนะครับ ก็ ใช้บันไดเลื่อนนะครับ คนจะไม่ค่อยเยอะเหมือน แต่ก่อนนะครับ อาจจะเนื่องด้วย เป็นช่วงตอนเย็นด้วยแล้วก็ เซ็นทรัล มีการปรับปรุงใหม่นะครับ ที่นี่ก็มี AIS เช่นกันนะครับ มี IT City นะครับ โรบินสันไม่มีอ๋อ เซ็นทรัลแอร์พอร์ตไม่มี rooftop นะครับ rooftop หรือว่าดาดฟ้านะครับ ไม่มี นะครับ แต่ว่าที่ เมย่ามีนะครับห้างสรรพสินค้าเมย่าจะมี rooftop สามารถเห็นเมืองเชียงใหม่ 360 องศาเลยทีเดียว นะครับ แล้วก็ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลก็ไม่ได้มี rooftop นะครับ แต่ว่ามี rooftop ตรงลานจอดรถนะครับ ถ้าเราไปจอดรถยนต์ชั้นบนสุดนะครับ ก็จะได้เห็น บรรยากาศของเชียงใหม่เช่นกันนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงชั้นที่จะเป็นโรงหนังแล้วนะครับ ไม่ได้มานานหลายเดือนเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนนะครับว่าไม่แน่ใจเพราะว่าเราไม่ได้มาทานข้าวในส่วนของ food center อ๋อมีนะครับ ยังมี food park ตรงนี้อยู่นะครับ food court food park อุ้ยบรรยากาศ คิดถึงสมัยนั้นอดมาดูหนังทุกๆ บ่อยทุก ๆ อาทิตย์นะครับ อย่างน้อยสองเรื่องนะครับ อย่างน้อยสองเรื่องนะครับ อย่างน้อย นะครับ เอ๊ะ food court ทำไมดูเงียบๆจัง น่าจะมีการปิดปรับปรุงนะครับ renovate ใหม่แน่นอนเลยนะครับ ใช่ครับ มีการปิดนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับจะได้มาทำการรีวิวตอนที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่นะครับก็ปิดนะครับ ปรับปรุงหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ เพื่อที่จะให้ เชียงใหม่สวยๆ สวยงามนะครับ ว้าว ก็บรรยากาศเดิมๆ แต่ก่อนก่อนที่จะมีเซ็นทรัลเฟสติวัลโอจะมาโรงหนังนี้เป็นประจำนะครับ เดี๋ยวเราไปชม ไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะมีตู้สำหรับซื้อตั๋วนะครับ แล้วก็ จะดูอ๋อรอบสุดท้ายแล้วงั้นก็เนี่ยทุ่มครึ่งรอบสุดท้ายแล้วตั้งใจมาแล้วเอาเนี่ยแหละครับ
เดี๋ยวเลือกที่นั่งได้เลย
ที่นั่งคือสี
สีแดงสีฟ้าว่างครับที่มีตัวเลข
อ๋อ อันนี้สีฟ้าเท่าไหร่ครับ โอ้ถ้าสีแดง
ราคาจะอยู่ที่200 220
อ๋อเอาสีแดง ครับ 12แล้วกันครับ12อ๋อ อ๋อ 12 นี้ G
G12
ครับ
โอเคครับ200 บาท
จ่ายตรงนี้เลยใช่ไหมครับ คือโอ๊ตเป็นคน low tech นะครับ ก็จ่ายเงินสด 200 บาทนะครับ มี 200 กับ 220 บาท น้องเขากำลังจะไปเอาตั๋วให้ตรงนั้นนะครับ ตรงประชาเคาน์เตอร์เล็ก ๆ ตรงนั้นเนาะเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ ว่าจะไปดูว่าป๊อปคอร์นมีอะไรน่าสนใจบ้าง อ้าว 94.5 FM นะครับ มีตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามีป๊อปคอร์นอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ อุ้ยกัปตันอเมริกาเท่าไหร่เนี่ยต้องแพงแน่ๆเลย ก็คงไม่ต่ำกว่า 400 บาทนะครับ แต่ละป๊อปคอร์นเนาะ อุ้ยนี่น่ารัก อุ้ยโอ๊ตยิ่งสะสมพวกแมคโดนัลล์อยู่นะครับ อ๋อ มีตังค์พอดีเป๊ะเลยนะครับ 290 บาท เอาเป็นเซตอันนี้ใช่ไหม 290 เนาะ แล้วก็อะไรเอ่ย ได้อะไร เลือกน้ำใช่ไหมครับ
อันนี้
<laughs>
ต้องขอรับเป็นรสชาติอะไรนะครับ
เอาหวานเค็ม
หวานกับเค็มนะครับ
ผม ผสมกันครับ
น้ำเป็นน้ำอะไรครับ
น้ำเอามีเขียวไหม
มันจะมีเป๊ปซี่มีน้ำส้มมีลิปตันเซเว่นอัพน้ำแดงแล้วก็
เอาแดงแล้วกันครับ
ครับผม
อยู่ด้านล่างของแก้วนี้เหรอครับ อ๋อ มันเหมือนเป็นแก้วให้สะสมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ 290 นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอก็น่าจะเข้าโรงได้เลยนะครับ แต่ว่าหาที่ถ่ายรูปหน้าปกเลยนะก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็นป๊อปคอร์นแบบนี้ธรรมดาที่สุดนะครับ ปกติโอจะสะสมนะครับ แต่สมัยก่อนโอมาทุกคืนวันพุธนะครับ สมัยก่อนก็มาโรงนี้ด้วยนะครับเซ็นทรัลเฟสติวัลด้วย แล้วก็มาเลือกมารอบช้าที่สุดก็คือรอบ 5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่งนะครับโอ๊ตดูรอบสุดท้ายเลยนะครับ แต่โอคิดว่าเมย่านะครับเป็นของ FF นะก็น่าจะมีรอบนี้อยู่นะครับ รอบบ๊วยสุดนะครับอันนี้ก็เตรียมตัวเข้าโรงเลยนะครับ 1 ทุ่มครึ่งเลยมา 6 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องดูหนังตัวอย่างด้วยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับล่ำลากันไปก่อนนะครับ มาพบมาเจอกับโอได้ใหม่ใน EP ต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งแจ้งเตือนรับชมโฆษณาด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ